TawanReview สวัสดีครับ ภาษา RC วันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า FF คำว่า FF นะครับ มาจากคำว่า first flight first ที่แปลว่า ครั้งแรกนะครับ flight ที่แปลว่าบิน มันก็คือการบินครั้งแรกนะครับคำว่า first flight เนี่ยมันจะไปตรงกับคำว่า maiden flight นะครับ เวลาที่เราไปดูคลิปของต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำว่า maiden flight ความหมายก็คือว่าสมมติว่า เครื่องบินที่เราทำมาเนี่ยนะครับ เราทำเสร็จติดตั้งชุดไฟอะไรเสร็จเรียบร้อย set up เรียบร้อย พอเราไปถึงสนามบินเรากำลังจะบินนะครับ ยังไม่ผ่านการบินมาก่อนเลยลำนี้เราเรียกว่า first flight นะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น maiden flight ก็ได้ ดังนั้นเวลาเราไปดูคลิปของเมืองนอกนะครับ ถ้าเขาเขียนว่า maiden flight เนี่ยแปลว่าเป็นการบินครั้งแรกที่ยังไม่ได้ปรับอะไรเลย นะครับ ในส่วนของบ้านเรานะครับ เวลาเราดูในคลิปเนี่ยเขาจะใช้ตัวย่อว่า FF ซึ่งมาจากคำว่า first flight นั่นเอง ซึ่งการดู first flight เนี่ยมันจะสนุกมากนะครับ สนุกตรงไหนครับ ตรงที่ว่าเวลาเครื่องบินบินขึ้นไปเนี่ย เราไม่รู้อาการเลยนะครับว่าเครื่องบินเขาจะเอียงซ้าย เอียงขวา หัวทิ่มหัวเชิดนะครับ มันจะได้ลุ้นกันตลอดนะครับ ซึ่งพี่ๆเนี่ยพอไปถึงสนามเขาจะถามก่อนเลยตัวนี้ first หรือยังนะครับ ซึ่งถ้าเราบอกว่ายังไม่ first ตัวนี้เราจะมา first flight เนี่ยโอ้โห รับรองเสียงเชียร์รออยู่ตรงนั้นเลยนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่เนี่ยก็จะขึ้นไปบอกให้เพื่อนๆรับทราบนะครับ ว่ากำลังมีคลิปใหม่เข้ามา บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ